ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ทีมชาติไทย เริ่มต้นกันที่ ก่อนอื่นเรามาตั้งคำถามเผ็ดๆ สองสาม คำถามที่เราจะมาวิเคราะห์กันตลอดทั้งสคริปต์นี้เลยนะครับ คำถามแรก การถอนตัวของศูนย์หน้าคนสำคัญถึง สาม คน ส่งผลกระทบต่อเกมรุกของทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอิมากน้อยแค่ไหน ในการเจอกับไชนีสไทเป สอง นัดติด คำถามที่ สอง การเหลือศูนย์หน้าอาชีพเพียงแค่ธีรศักดิ์เผยพิมายเพียงรายเดียว เป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับแผนการเล่น และปรัชญาของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิในการลุยศึกคัดเอเชียนคัพ คำถามที่ สาม การที่นักเตะอย่างแบ็กซ้ายวันชัยจารุนงคราน ยกเลิก plan พักผ่อนส่วนตัว เพื่อเข้ามาสู่ทีมชาติไทยทันที สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และความพร้อมของเจนใหม่ ที่โค้ชอิชิอิกำลังสร้างขึ้นได้อย่างไร เอาละครับ เมื่อเรามีประเด็นหลักที่ต้องมาคุยกันแล้ว เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่า ข่าวนี้ต้องบอกว่าทำให้ทีมงานของโค้ชอิชิอิต้องกุมขมับเลยครับ วิกฤตแนวรุกช้างศึก สามกองหน้าถอนตัวรวด เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมชาติไทยมีข่าวร้ายเข้ามาเพิ่มเติมอีกระลอกหนึ่งเลยทีเดียว เพราะล่าสุด หัวหอกตัวความหวังอย่างสุภชัยใจเด็ด ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้ตัดสินใจขอถอนตัวจากทัพช้างศึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาเหตุเกิดจากการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาฉีก ซึ่งเจ้าตัวได้รับมาในช่วงท้ายเกมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ สองต่อ สอง ในศึกไทยลีกหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา นี่ไม่ใช่การถอนตัวคนแรกนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน เราก็เสียปรเมศอาจวิไลศูนย์หน้าจากสโมสรจูบิโลอิวาตะ ไปด้วยอาการบาดเจ็บ และอีกรายที่ขอถอนไปพร้อมๆกันคือ สะสลักไหประคน แบ็กซ้ายตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ถอนตัวไปจากอาการบาดเจ็บเช่นกัน ลองคิดดูสิครับ แค่ สาม คนก็ทำให้ทีมชาติไทยปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ การถอนตัวของศูนย์หน้าอาชีพ ทั้งสุภชัยใจเด็ด และปรเมศอาจวิไลทำให้ตอนนี้ทัพช้างศึกเหลือกองหน้าอาชีพตัวเลือกจริงๆ เพียงแค่รายเดียวเท่านั้น กองหน้าอาชีพคนนั้นก็คือธีรศักดิ์เผยพิมาย หัวหอกจากสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นั่นเองครับ โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นมุกตลก แต่เป็นเรื่องจริงที่โค้ชคงไม่ตลกด้วยนะครับ ที่เราต้องเผชิญหน้ากับไต้หวัน ที่ตอนนี้เราก็ต้องเอาชนะให้ได้เพื่อลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพ โดยที่มีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเหลืออยู่แค่หนึ่งคนเท่านั้น ตรงนี้เราก็แอบคิดถึงดาวยิงวัย สามสิบเจ็ด ปี อย่างธีรศิลป์แดงดา ที่เพิ่งยิงประตูให้กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดในเกมที่พวกเขาเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง แต่เจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อ ห้าสิบ คนแรกที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิยื่นไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่โค้ชเคยออกมาบอกว่าต้องการสร้างเจนใหม่ของทีมชาติไทยขึ้นมา ประเด็นหลักท้ายคลิป การเติมเต็มที่ฉับไว โค้ชอิชิอิเรียกตัวแทนพร้อมใจเกินร้อย แต่ในวิกฤตก็มีโอกาสเสมอครับ ทางด้านโค้ชมาซาทาดะอิชิอิก็ไม่ได้รอช้า จัดการเรียกผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพทันที เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่หายไป โดยเฉพาะตำแหน่งแนวรุก คนที่ถูกเรียกเข้ามาแทนสุภชัยใจเด็ด ก็คือชานรงค์พรหมศรีแก้ว แนวรุกดาวรุ่งจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ซึ่งถือเป็นโอกาสสำคัญมากๆสำหรับเจ้าตัวในการมาพิสูจน์ตัวเองในสีเสื้อทีมชาติไทยชุดใหญ่ ส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่สะสลักไหประคนถอนตัวไป โค้ชอิชิอิก็ได้เรียกวันชัยจารุนงคราน แบ็กซ้ายจอมพลังจากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาเสริมแทน และเรื่องราวของแบ็กซ้ายคนนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยครับ วันชัยจารุนงครานได้ออกมาเปิดความรู้สึกหลังจากถูกเรียกตัว ซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกเขามี plan ที่จะไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดอยู่แล้ว เพราะโปรแกรมลีกก็ค่อนข้างหนัก และร่างกายก็มีอาการล้าเล็กน้อย แต่พอรู้ว่ามีชื่อถูกเรียกติดทีมชาติ เขาก็ยกเลิกทุกอย่างทันที เพื่อเข้ารายงานตัวและรับใช้ชาติในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือก นี่คือจิตวิญญาณของนักกีฬาที่พร้อมทุ่มเทเพื่อชาติจริง ๆ ครับ วันชัยบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะนี่คือรายการใหญ่และมีความสำคัญต่อประเทศ เขาพร้อมที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายให้ดีที่สุด ทั้งในเกมรุกและเกมรับ เพื่อช่วยทีมชาติไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ วันชัยยังเคยมีโอกาสลงสนามให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ในยุคของโค้ชอิชิอิมาก่อนแล้วด้วยนะครับ นั่นคือในเกมอุ่นเครื่องที่เสมอกับทีมชาติสปปลาวไป หนึ่งต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันหกร้อยเจ็ด ความมุ่งมั่นของเขาคือการช่วยทีมเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองนัดที่จะพบกับไชนีสไทเป แต่เขาก็บอกว่าจะต้องโฟกัสไปทีละเกม และเล่นอย่างละเอียดทุกนัด ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ฟังแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาเลยครับ ที่เห็นนักเตะมีความมุ่งมั่นขนาดนี้ ศึกหนักที่รออยู่ โปรแกรมช้างศึกกับไชนีสไทเป เมื่อเราเห็นความพร้อมของตัวผู้เล่นที่เข้ามาเสริมแล้ว ก็ถึงเวลามาดูโปรแกรมที่รออยู่ครับ ทีมชาติไทยมีคิวลงสนามในศึกคัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด พบกับไชนีสไทเป หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ ไต้หวัน สอง นัด นัดแรกเราจะเปิดบ้านพบกับพวกเขาที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันหกร้อยแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที จากนั้นเราก็จะยกพลไปเยือนไชนีสไทเป ที่สนามไทเปมูนิสิพัลสเตเดียม ในวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพั พันหกร้อยแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งสองนัดนี้มีเดิมพันสูงมากนะครับ และต้องยอมรับว่าแม้ทางชนาธิปเองก็เคยออกมาพูดตรงๆ ถึงปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทย แต่สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือการชนะไต้หวันให้ได้เพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไป ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลไทย ก็มีเรื่องของไทยลีกที่เพิ่งจบสัปดาห์ไปครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเสมอ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไป สองต่อ สอง ทำให้สถิติชนะรวดในไทยลีกของพวกเขาต้องหยุดลง ซึ่งทางด้านกุนซือของบุรีรัมย์เองก็ออกมาแสดงความผิดหวัง และเผยว่านี่เป็นเรื่องที่ผิดคาดเลยทีเดียว แต่ในทางกลับกัน True Bangkok United ก็กลับมาผงาดอีกครั้ง ด้วยการเปิดบ้านเชือดนครราชสีมา Mazda เอฟ ซี ไป สามต่อ หนึ่ง ทำให้พวกเขาก้าวขึ้นไปรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงของไทยลีกได้สำเร็จ และยังมีข่าวดีจากต่างแดนเล็กน้อย ที่เกี่ยวข้องกับนักเตะทีมชาติไทย อย่างแบ็คขวา นิโคลัส มิเกลสัน ที่ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดแรกให้กับสโมสรเอลเวอร์สแบกแถมยังจัดไป หนึ่ง แอสซิสต์ช่วยให้ทีมยึดจ่าฝูงลีกาสองได้อีกด้วย ถือเป็นฟอร์มที่น่าจับตามากๆ ก่อนที่เจ้าตัวจะมาร่วมทัพช้างศึก ครับ มุมมองส่วนตัว วิกฤตศูนย์หน้า และความหวังในปรัชญาเจนใหม่ของอิชิอิ เอาละครับ หลังจากที่เราได้อัปเดตข่าวสารสำคัญไปทั้งหมดแล้ว ก็มาถึงช่วงที่ผมจะขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวแบบจัดเต็มกันบ้างนะครับ ซึ่งหัวใจสำคัญของเราในวันนี้ คือเรื่องของวิกฤตศูนย์หน้า และการตัดสินใจของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิที่ยังคงยึดมั่นในปรัชญาการสร้างเจนใหม่ของทีมชาติไทย ผมต้องขอเริ่มต้นด้วยการพูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ การที่ผู้เล่นสำคัญอย่างสุภชัยใจเด็ด หัวหอกตัวหลักที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก ต้องถอนตัวไป ตามรอยของประเมศอาจวิไลศูนย์หน้าดาวรุ่งอีกคน และสสลักไหประโคน แบ็กซ้ายที่เพิ่งหายเจ็บกลับมา ก็ต้องเจ็บซ้ำ นี่คือแรงกระแทกที่รุนแรงมากๆ ต่อขวัญและกำลังใจของทีม ลองนึกภาพนะครับ ในการเตรียมทีมเพื่อลงเล่นทัวร์นาเมนต์ที่มีความสำคัญระดับชาติ อย่างการคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด การที่ต้องเสียผู้เล่นในตำแหน่งที่อ่อนวัยที่สุดในเกมรุกอย่างศูนย์หน้าไปถึง สอง คน และเหลือกองหน้าอาชีพแท้ๆ เพียงแค่ธีรศักดิ์เผยพิมายคนเดียวเท่านั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย นี่เป็นเหมือนกับการเดินเข้าไปในสนามรบ โดยที่ปืนใหญ่ของเรามีกระสุนเหลือน้อยเต็มที คำถามสำคัญที่ผมได้ตั้งไว้ตั้งแต่ต้น ก็คือ การขาดศูนย์หน้าอาชีพถึง สาม คนนี้ จะส่งผลต่อเกมรุกของทีมชาติไทยมากน้อยแค่ไหน แน่นอนว่าผลกระทบย่อมมีอยู่แล้วครับ ปกติแล้วเมื่อเราพูดถึงศุภชัยใจเด็ด เรากำลังพูดถึงหัวหอกที่มีความแข็งแกร่ง มีความเข้าใจในแท็กติก และมีสถิติการยิงประตูที่สม่ำเสมอในไทยลีก การที่เขาไม่สามารถลงช่วยทีมได้ทำให้โค้ชอิชิอิต้องปรับแผนการเล่นอย่างเร่งด่วน และตัวเลือกเดียวที่เหลือ คือธีรศักดิ์เผยพิมาย หัวหอกจากการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีความสามารถและอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดี แต่การแบกรับความคาดหวังทั้งหมด ในฐานะกองหน้าอาชีพเพียงคนเดียว ในการแข่งขันระดับนี้ ถือเป็นความกดดันที่มหาศาลมากๆ แล้วถ้าธีรศักดิ์เผยพิมายเกิดมีอาการบาดเจ็บ หรือติดโทษแบนขึ้นมาอีก ในระหว่างการแข่งขัน สอง นัดนี้ล่ะ ทีมชาติไทยจะต้องพึ่งพาใครในบทบาทศูนย์หน้าตัวเป้า ซึ่งตรงนี้มันก็เชื่อมโยงไปถึงปรัชญาการทำทีมของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิครับ นี่คือสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ โค้ชอิชิอิได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอดว่า เขาต้องการที่จะสร้างเจนใหม่ให้กับทีมชาติไทย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ดาวยิงระดับตำนานอย่างธีรศิลป์แดงดา ที่เพิ่งยิงประตูให้กับ True Bangkok United ไปในเกมที่ชนะนครราชสีมา Mazda เอฟ ซี สามต่อหนึ่ง ถึงไม่ได้อยู่ในข่ายพิจารณาตั้งแต่แรก รวมถึงการที่โค้ชอิชิกิออกมาพูดถึงประเด็นของธีรทรและการไม่เรียกนักเตะตัวเก๋าคนอื่นๆ การตัดสินใจเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าโค้ชอิชิอิกำลังมองไปข้างหน้า เขาไม่ได้มองแค่การแข่งขันในเดือนตุลาคม สองพันหกร้อยแปด นี้เท่านั้น แต่เขากำลังวางรากฐานระยะยาวให้กับทีม แม้ว่าการสร้างเจนใหม่จะมาพร้อมกับความเสี่ยง โดยเฉพาะในเรื่องของประสบการณ์ และความพร้อมในตำแหน่งอย่างศูนย์หน้า ดังนั้นเมื่อเราเหลือศูนย์หน้าอาชีพเพียงธีรศักดิ์เผยพิมายคนเดียว สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในแง่ของแท็กติก คือ ทีมชาติไทยอาจจะต้องพึ่งพาการเล่นในแนวรุกที่ยืดหยุ่นมากขึ้น อาจจะใช้ผู้เล่นแนวรุกที่ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า โดยธรรมชาติมายืนในตำแหน่ง False Nine หรือ กองหน้าตัวหลอก ซึ่งตรงนี้ก็มีผู้เล่นอย่างชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว แนวรุกที่ถูกเรียกมาแทนศุภชัยใจเด็ด หรือผู้เล่นอย่างชนาทิพย์ที่เคยบอกว่าพร้อมเล่นทุกตำแหน่งตามที่โค้ชสั่ง เข้ามามีบทบาทสำคัญ การเรียกชาญณรงค์พรหมศรีแก้ว แนวรุกจากชลบุรี เอฟ ซี เข้ามาแทนหัวหอกอย่างศุภชัยใจเด็ด เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าโค้ชอิชิอิอาจจะเน้นไปที่ความเร็ว ความคล่องตัว และการเคลื่อนที่ในพื้นที่ว่าง มากกว่าการใช้กองหน้าตัวใหญ่ที่เน้นการพักบอลหรือการเข้าประทะ แม้ว่าการทดแทนกันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบในแง่ของสไตล์ แต่เป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้ปรัชญาที่เขาต้องการสร้าง เราต้องไม่ลืมนะครับว่าโค้ชอิชิอิเองก็เคยออกมาบ่นว่า การที่ไทยลีกขยายโควต้าผู้เล่นต่างชาติ ก็ทำให้การเลือกผู้เล่นท้องถิ่นมาติดทีมชาติไทยนั้นยากขึ้นไปอีก ดังนั้นเมื่อตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าอาชีพมีจำกัด เขาก็อาจจะต้องปรับหมากให้เน้นไปที่การประสานงานของแนวรุกและมิดฟิลด์ แล้วถ้าเรามองในมุมของความทุ่มเทและความมุ่งมั่นล่ะครับ นี่คือจุดที่ทำให้แฟนๆ ชื่นใจได้มากที่สุดในเวลานี้ การที่เราได้เห็นเรื่องราวของแบ็กซ้ายวันชัยจารุนงคราน ที่พร้อมจะยกเลิก plan เที่ยวส่วนตัว แม้ว่าร่างกายจะมีความล้าเล็กน้อยจากการลงเล่นในลีก เพื่อตอบรับการเรียกตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยทันที มันคือสิ่งที่สะท้อนถึงคำว่า รับใช้ชาติได้อย่างแท้จริง วันชัยแสดงออกถึงความตื่นเต้น และความภูมิใจที่ได้กลับมาสวมเสื้อทีมชาติอีกครั้ง และความมุ่งมั่นของเขาที่จะช่วยทีมให้เก็บชัยชนะให้ได้ ทั้งสองนัดที่เจอกับไชนีสไทเป มันเป็นพลังบวกที่ทีมชาติไทยต้องการอย่างมากในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดันแบบนี้ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของเจนใหม่ที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิกำลังมองหาครับ นักเตะที่พร้อมทุ่มเทเต็มที่ พร้อมที่จะยกเลิกความสุขส่วนตัว เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าของประเทศ การที่วันชัย แบ็กซ้าย ชานรงค์พรหมศรีแก้ว แนวรุก และอนันต์ที่ถูกเรียกมาแทนปรเมศอาจวิไลเข้ามาด้วยความมุ่งมั่นสูง มันช่วยยืนยันว่า ถึงแม้ทีมชาติไทยจะเผชิญกับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บ แต่จิตวิญญาณของนักสู้ยังคงอยู่ครบถ้วนสำหรับโปรแกรม สอง นัดที่จะเจอกับไชนีสไทเป ต้องยอมรับว่าเกมเหล่านี้คือเกมที่วัดอนาคตของเราในเส้นทางสู่เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ชนาทิพย์เองก็ออกมาเตือนแล้วว่าเราต้องชนะไต้หวันให้ได้ สิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของโค้ชอิชิอิ เขาจะใช้ธีรศักดิ์เผยพิมาอย่างไร ในการประคองเกมรุก และเขาจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของแนวรุกคนอื่นๆ เช่นชานรงค์พรหมศรีแก้ว หรือแม้แต่มิดฟิลด์ตัวเก่งคนอื่นๆ เพื่อสร้างโอกาสในการทำประตูได้อย่างไร ถ้าทีมชาติไทยสามารถผ่านพ้นวิกฤตศูนย์หน้าในครั้งนี้ไปได้ ด้วยการเก็บ หก แต้มเต็มจาก สอง นัดกับไชนีสไทเป นี่จะเป็นชัยชนะที่ไม่ได้มาจากการมีผู้เล่นครบถ้วน แต่จะมาจากการวางแผนที่ชาญฉลาด และความทุ่มเทของนักเตะทุกคนในทีม ซึ่งนั่นจะเป็นการยืนยันว่าปรัชญาเจนใหม่ที่โค้ชอิชิอิกำลังสร้างอยู่นั้นกำลังเดินมาถูกทางแล้วครับ เรามาเอาใจช่วยธีรศักดิ์เผยพิมาย ศูนย์หน้าอาชีพเพียงคนเดียวของเรา และให้กำลังใจผู้เล่นที่ถูกเรียกเข้ามาเสริมทุกคน อย่างวันชัยจารุนงคราน แบกซ้าย และชานรงค์พรหมศรีแก้ว แนวรุก ให้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อคว้าชัยชนะมาให้ทีมชาติไทยให้ได้ครับ เพราะนี่คือโอกาสสำคัญที่จะพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีมภายใต้ความกดดันสูงสุด เราหวังว่าความมุ่งมั่นอย่างเต็มร้อยของนักเตะอย่างวันชัย ที่ยกเลิกวันหยุด จะเป็นแรงผลักดันให้เพื่อนร่วมทีมทุกคน ทุ่มเทในสนามอย่างสุดกำลัง และพาช้างศึกคว้าชัยชนะในเกมคัดเอเชียนคัพที่เดิมพันสูง สอง นัดนี้ให้ได้ครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวทีมชาติไทย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ